วิชาสังคมศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 by ครูอุ๊
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้และทบทวนกันในเรื่องสุวัณณหังสชาดกกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ 1. นักเรียนบอกความสำคัญของสุวัณณหังสชาดกได้ 2. นักเรียนนำหลักธรรมข้อคิดไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ เราไปดูนิทานชาดกและทบทวนความรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
หงส์ทองผู้เมตตากับนางพราหมณ์จอมโลภ สุวัณณหังสชาดก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พราหมณ์ผู้หนึ่งอยู่กับภรรยาและบุตรสาว3คน เมื่อบุตรสาวทั้งสามเป็นฝั่งเป็นฝากันหมดแล้ว พราหมณ์ผู้เป็นบิดาก็สิ้นอายุขัย แต่เพราะผลบุญที่ทำมาจึงได้ไปเกิดเป็นพญาหงส์ที่มีขนเป็นทองคำ อีกทั้งยังระลึกชาติได้อีกด้วย วันหนึ่งพญาหงส์ทองเกิดนึกถึงนางพราหมณ์ผู้เป็นภรรยาและบุตรสาวทั้งสาม ว่าจะอยู่ดีมีสุขกันหรือไม่อย่างไร จึงบินกลับไปดูที่บ้าน ก็พบว่านางพราหมณ์และบุตรสาวมีความเป็นอยู่ที่แร้นแค้น ต้องพากันไปรับจ้างทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพด้วยความยากลำบาก พญาหงส์ทองนึกสงสาร จึงได้เข้าไปหา แล้วบอกเล่าเรื่องของตนให้นางพราหมณ์และบุตรสาวได้รู้ จากนั้นก็ถอนขนทองคำให้ไปคนละหนึ่งเส้น เพื่อให้นางพราหมณ์และบุตรสาวทั้งสามได้นำไปขายเลี้ยงชีพ หลังจากนั้นพญาหงส์ทองก็ได้แวะเวียนมาเพื่อมอบขนทองคำให้อยู่เสมอ ทำให้ทั้งสี่คนแม่ลูก มีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายขึ้นอย่างมาก อยู่มาวันหนึ่ง นางพราหมณ์เกิดความโลภ อยากได้ขนทองคำทีละมากๆ จึงบอกลูกๆว่า ครั้งหน้าถ้าพญาหงส์ทองมาอีก ก็ให้ช่วยกันจับมาถอนขนทองคำไว้เสียให้หมด แต่บุตรสาวทั้งสามเกรงว่าผู้เป็นพ่อจะได้รับความทรมาน จึงไม่ยอมร่วมมือ และทัดทานให้นางพราหมณ์ล้มเลิกความคิดนั้นเสีย แต่นางพราหมณ์ก็หาฟังไม่ ครั้นเมื่อถึงวันที่พญาหงส์ทองมาหา นางพราหมณ์ก็รีบจับพญาหงส์ทองไว้ แล้วถอนขนออกจนหมดทั้งตัว แต่เนื่องจากพญาหงส์ทองมิได้ให้ขนของตนด้วยความสมัครใจ ขนเหล่านั้นจึงเป็นแค่ขนนกสีขาวธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง นางพราหมณ์ผิดหวังมาก จึงได้จับพญาหงส์ทองขังไว้ และหวังว่าพญาหงส์ทองอาจจะมีขนทองคำงอกออกมาได้อีก จนกระทั่งเมื่อขนของพญาหงส์ทองงอกเต็มตัวแล้ว พญาหงส์ทองก็รู้ว่าตนเองสามารถบินได้อีกครั้ง เมื่อนางพราหมณ์เผลอ พญาหงส์ทองจึงบินหนีไป จากนั้นก็ไม่เคยกลับมาหานางพราหมณ์จอมโลภผู้เป็นภรรยาเก่าในอดีตชาติอีกเลย การนั้น พญาหงส์ทองคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้อคิดจากชาดก คนโลภมากมักเสียลาภที่ควรจะได้
ขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆค่ะ